ชอบวาดรูปจะสร้างรายได้อะไรได้บ้างนะคะ ในยุคนี้คนวาดรูปเป็นคือคนที่ได้เปรียบมากคุณรู้ไหม อันดับแรกคุณเปิดรับจ้างวาดรูป คุณจะรับจ้างวาดรูปเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ หรือคุณจะรับจ้างวาดรูปที่เป็นรูป portrait แบบนั้นก็ได้ วาดรูปคนภาพเหมือนอะไรอย่างเงี้ย คุณจะไปทำสติกเกอร์ไลน์ก็ได้ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ คุณเอาทักษะการวาดรูปมาทำให้เป็นไฟล์ดิจิตอลพอคุณวาดสีน้ำวาดสีโป๊สีอะไรก็ตามแต่แล้วคุณเอาไปทำเป็นไฟล์ดิจิตอลแล้วคุณไปขายบนเว็บไซต์ก็ได้ เช่นเว็บ Etsy Shutterstock Creative Fabrica หรือแม้แต่ Design Bundle ก็ได้เว็บเหล่านี้รับงานวาดรูปนะคะ และอีกทักษะหนึ่งที่คุณทำได้จะบอกว่าไม่รู้ภาษาอังกฤษจะไปทำได้ยังไง คุณก็มาทำออนไลน์ ด้วยการเปิดช่อง YouTube ก็ได้มาแชร์เทคนิคการวาดรูปต่างๆที่คุณถนัด หรือคุณจะมาทำเพจทำ TikTok สิ่งเหล่านี้ทำได้หมดเลย แค่คุณลงมือทำเท่านั้น แล้วรายได้มันจะมาจากไหน ถ้าคุณทำ YouTube ใช่ไหมรายได้มันก็จะมาจากช่อง YouTube เขาก็จะมีรายได้กลับมาให้คุณ แต่คุณต้องทำให้สม่ำเสมอนะอ่ะแล้วไม่ชอบไม่อยากเปิดช่องเลย ไม่อยากจะต้องแบบไปดูแลช่องแต่สุดท้าย คุณจะมาทำคอร์สออนไลน์ก็ได้ เอาตั้งแต่แบบ step การวาดง่ายๆของคุณก่อน แล้วคุณก็ค่อยๆสอน คุณจะสอนเด็กก็ได้ หรือคุณจะสอนผู้ใหญ่ก็ได้แล้วแต่ที่คุณถนัดเลย คุณเริ่มต้นจากการสอนที่บ้านก่อนก็ได้ สอนคนใกล้ตัว ให้เขาวาดได้มันเป็นทักษะการสอน จากนั้นคุณค่อยขยับไปทำออนไลน์ เป็นคอร์สออนไลน์ก็ได้ แค่นี้คนวาดรูปเป็น ก็มีสิทธิ์มากกว่าคนอื่นแหละ คนวาดรูปเป็นนั่นหมายความว่าคุณมี skill เพิ่มขึ้นกว่า สายอาชีพอื่นๆมาก แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ